ย่าย่ามาแล้วจ้า
ต้นแก่มากแล้วไม่ค่อยได้ดูแล แต่ก็ยังมีให้เห็นได้เก็บกินได้ตลอดทั้งปีค่ะ พามาดูพริก ในสวนผสมยังพอมีให้เก็บกินได้อยู่ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ ช่วงบ่ายวันนี้ฝนตกลงมาค่ะ หลังจากที่ร้อนมาหลายวันแล้ว และทำท่าจะตกมาหลายวันแล้ว ย่าย่าก็ตั้งใจว่าจะถ่ายภาพ ผักสวนครัวที่อยู่รวมๆกัน มาให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ ซึ่งในนี้เราก็มีต้นพริกปลูกอยู่ด้วยค่ะ ในมุ้งนั้นก็เป็นต้นผักเคลนะคะ ผักเคลนี้ยังเก็บกินได้อยู่ทุกวันนะคะ เพราะเพิ่งปลูกมา 2-3 เดือน ชนิดที่ปลูกนานๆแล้วอย่างมะเขือไม่มีแล้วค่ะ พอต้นตายเราก็ไม่ได้ปลูกใหม่นะคะ ใกล้ๆกับผักเคลก็เป็นต้นถั่วพูนะคะ เคยทำคลิปไปแล้ว ตอนนี้ก็ยังมีฝักให้ได้เก็บอยู่บ้างค่ะ ไม่ดกเหมือนตอนแรกๆค่ะ ส่วนนี้อยู่ด้านหลังของบ้านนะคะ จะมีผสมกันหลายๆอย่างค่ะ คือใส่ไปก่อนนะคะ ค่อยมาเลือกไม้ประดับไปใส่ในชั้นไม้ใบสวยค่ะ มาดูข้อดีของการปลูกพริกแซมกับต้นไม้อื่นๆนะคะ นี่ต้นนี้อยู่ในกระถาง ต้นนี้ก็เหลือน้อยแล้วค่ะ เหลืออยู่แค่กิ่งสองกิ่ง แต่แต่ละกิ่งเขาก็มี ดอกพริกนะคะ มีดอกและมีเม็ดพริก เราเก็บกินในครัวเรือนก็พอค่ะ ทำน้ำพริกหรือทำเครื่องแกงนี้ก็พออยู่ค่ะ พริกที่เหลืออยู่ตอนนี้นะคะ ประมาณ 7-8 ต้นค่ะ ต้นละ 2-3 ดอก ต้นละ 4-5 ดอก แค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วนะคะ ที่เราจะเอามาใช้ในบ้านค่ะ ไม่ได้ปลูกเพิ่มนะคะ ก็เก็บไปใช้ บางดอกก็เหี่ยวแห้งคาต้นนะคะ คือจะมาเก็บต่อเมื่อต้องการใช้ค่ะ ถ้าไม่ต้องการใช้ก็ปล่อยไว้ในสวนนั่นเลยค่ะ นกมาจิกไปบ้าง ไม่เป็นไรค่ะ เพราะเราเก็บมาใส่ตู้เย็น ก็ใส่ไว้ทำไมคะ ในเมื่อเรายังไม่ใช้ ในเมื่อเขาอยู่ข้างบ้านเรา จะใช้เวลาไหนก็ค่อยไปเก็บเอาเวลานั้นล่ะค่ะ พืชผักสวนครัวไม่สวย แต่ยังคงใช้ประโยชน์ได้อยู่นะคะ เลยนำมาให้เพื่อนๆชมค่ะ ว่าที่บ้านปลูกพริกแซมกับต้นไม้หลายๆอย่าง เวลาปลูกก็ปลูกแซมๆกันไป นี่แหละค่ะ เขาก็มีดอก มีเม็ดพริกให้ทุกต้นเลยนะคะ ทั้งเม็ดเขียว เม็ดแดง แม้พริกจะไม่สวย แต่คุณประโยชน์ของพริกคือความเผ็ดใช่ไหมคะ เขาก็ยังคงมีความเผ็ดอยู่เหมือนเดิมค่ะ แซมๆกันอย่างนี้เราก็มีพริกไว้กินตลอดปีค่ะ คลิปนี้ไม่มีความสวยงามมาฝากเพื่อนๆนะคะ มีแต่ความเผ็ดอย่างเดียวค่ะ ขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่ชมคลิปมาจนจบ ขอให้ทุกคนโชคดี มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีความสุขในทุกๆวันค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย